มิลินทปัญหา ตอนที่สิบสองข้อที่เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยแปด ว่าด้วยการบูชาพระพุทธเจ้า ลำดับนั้นพระเจ้ามิลินจึงทรงดำริว่า พระนาคเสนให้โอกาสแก่เราแล้วครั้นทรงดำริดังนี้แล้ว จึงทรงหมอบลงในที่ใกล้ เท้าของพระนาคเสนแล้วทรงประนมมืออัญชลีที่พระเศียร แล้วตรัสว่า ข้าแต่พระนาคเสน พวกเดียถี กล่าวว่าถ้าพระพุทธเจ้ายังทรงยินดีต่อการบูชาอยู่ ก็ชื่อว่าปรินิพพาน ยังเกี่ยวข้องอยู่กับโลกยังติดอยู่ในโลก ยังสาธยายอยู่กับโลกการบูชาพระพุทธเจ้าก็ไม่เป็นหมัน ก็ยังมีผลอยู่ถ้าพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ไม่เกี่ยวข้องกับโลกแล้วหลุดพ้นแล้วไปจากภพทั้งปวง การบูชาพระพุทธเจ้าก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะผู้ปรินิพพานแล้วย่อมไม่รู้จักยินดีต่อสิ่งใด การบูชาพระพุทธเจ้าผู้ไม่รู้จักยินดีก็เป็นหมัน ไม่มีผลอันใด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ปัญหานี้เป็นอุภโตโกฏ สองเงื่อนไขสองแง่ไม่ใช่วิสัยของผู้มีความคิดมีสติปัญญาน้อยเลย เป็นวิสัยของผู้มีความคิดสติปัญญามากขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอพระผู้เป็นเจ้าจงทำลาย ทิฏฐายคือทิฏฐินี้เสีย พระผู้เป็นเจ้าสามารถทำลายข่าย ทิฏฐินี้ได้โดยแท้ปัญหานี้ได้มาเป็นผู้ถึงพระผู้มีพระภาค พระผู้เป็นเจ้าแล้ว ขอพระผู้เป็นเจ้าจงให้ดวงตาคือปัญญาแก่พระชินบุตรทั้งหลายในอนาคต เพื่อจะได้ข่มเสียซึ่งถ้อยคำอันเป็นหลักของ ในพระพุทธศาสนาพระคุณเจ้า ลำดับนั้นพระนาคเสนเถระจึงตอบว่ามหาราช ขอถวายพระพรมหาบพิตรพระราชสมภารสมเด็จพระพิชิตมารปรินิพพานแล้วจริง พระองค์เมื่อยังไม่ปรินิพพานก็ไม่ยินดีต่อการบูชาเพราะว่าได้ทรงสละความยินดีเสียที่ภายใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นู่นแล้ว ไม่ต้องกล่าวถึงพระพุทธเจ้าผู้เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ข้อนี้สมกับที่พระสารีบุตรผู้เป็นพระธรรมเทศนาบดีกล่าวไว้ว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายผู้เสมอกับพระพุทธเจ้าผู้ไม่มีเสมอเหมือน ผู้อันเทพยดามนุษย์ทั้งหลายสักการะบูชาแล้วย่อมไม่ทรงยินดีต่อการบูชาเลย อันนี้เป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลายดังนี้ขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินตรัสว่าข้าแต่พระนาคเสน ธรรมดาบุตรก็ย่อมสรรเสริญบิดามารดาย่อมสรรเสริญบุตรข้อนี้ ไม่เป็นเหตุให้ข่มขี่ด้วยถ้อยคำของผู้อื่นข้อนี้ยังเชื่อฟังไม่ได้ก่อนขอพระเจ้า ขอพระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าจงกล่าวถึงเหตุการณ์ทั้งปวงเพื่อให้ถ้อยคำของพระผู้เป็นเจ้ามั่นคง เพื่อทำลายเสียซึ่งข่ายคือทิฏฐินี้เถิด อุปมาเหมือนกองไฟใหญ่ ขอถวายพระพรพระตถาคตเจ้าได้ดับขันธปรินิพพานแล้วพระองค์นั้นย่อมไม่ทรงยินดีต่อการบูชา แต่เทพยดามนุษย์ทั้งหลายกระทำซึ่งอธิธาตุของพระพุทธเจ้า ผู้ไม่รู้จักทรงยินดีผู้ปรินิพพานแล้วให้เป็นอารมณ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็ย่อมได้สมบัติสามประการคือมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและปรินิพพานสมบัติ ข้อความข้อนี้ควรทราบได้ด้วยอุปมาและอุปมาเหมือนอะไร เหมือนกองไฟใหญ่ลุกรุ่งเรืองแล้วดับไปอาตมาขอถามว่า กองไฟใหญ่นั้นยินดีต่อเชื้อไฟหรือหญ้าและไม้มหาบพิตร ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้ากองไฟใหญ่นั้น ยังลุกโพลงอยู่ก็ไม่ยินดีต่อเชื้อคือหญ้าและไม้ ไม่ต้องพูดถึงไฟที่ดับไปแล้วเพราะไฟไม่มีเจตนาจะยินดีอย่างไร ขอถวายพระพรเมื่อไฟนั้นดับไปแล้วโลกมีการสูญไปจากไฟพวกมนุษย์ที่ต้องการไฟ ก็ไม่สมหวังนะสิ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าไม้ย่อมเป็นวัตถุที่จะให้เกิดไฟขึ้นได้ พวกที่ต้องการไฟก็จะเอาไม้มาสีกันและก็ทำให้ไฟเกิดขึ้นอีก ขอถวายพระพรถ้าอย่างนั้นถ้อยคำของพวกเดรัจฉีที่ว่าการบูชาพระพุทธเจ้าผู้ไม่รู้จักยินดีเป็นของหมัน ไม่มีผลนั้นก็ผิดไปเพราะว่าพระพุทธเจ้าย่อมรุ่งเรือง อยู่ในหมื่นโลกธาตุด้วยพระพุทธรัศมีเหมือนกับกองไฟใหญ่ฉะนั้น ขอถวายพระพรกองไฟใหญ่ลุกรุ่งเรืองแล้วดับไปชั้นใดพระพุทธเจ้าก็รุ่งเรืองด้วยพุทธรังสี ในหมื่นโลกธาตุแล้วดับไปด้วยการดับขันธ์ฉะนั้น ไฟที่ดับแล้วย่อมไม่ยินดีต่อเชื้อคือหญ้าและไม้ฉันใด พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงยินดีต่อเครื่องสักการะบูชาฉันนั้น เมื่อไฟดับแล้วมนุษย์เอาไม้มาสีกันให้ไฟเกิดขึ้นอีกฉันใด เทพเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าผู้ปรินิพพานแล้ว ผู้ไม่รู้จักยินดีแล้วปฏิบัติชอบ ปฏิบัติดีก็ได้สมบัติสามประการฉะนั้น ด้วยเหตุนี้และมหาบพิตรสักการะการบูชาพระพุทธเจ้าผู้ดับขันธปรินิพพานแล้ว ผู้ไม่ทรงยินดีต่อสิ่งใดจึงไม่เป็นหมันจึงมีผล อุปมาเหมือนลมใหญ่ ขอถวายพระพร ขอมหาบพิตรจงทรงสดับเหตุการณ์นี้อื่นอีกให้ยิ่งกว่านี้ ถ้ามหาบพิตรยังเคลือบแคลงสงสัยอยู่ด้วยเหตุที่บูชาพระพุทธเจ้าผู้ปรินิพพานแล้ว ผู้ทรงยินดีว่าไม่เป็นหมันยังมีผลอยู่นั้น อาตมาจะอุปมาถวายกล่าวคือ ลมใหญ่พัดมาแล้วหายไปขอถามว่าลมที่หายไปแล้วจะกลับพัดมาอีกหรือไม่ ไม่กลับพัดมาอีกพระพุทธเจ้า เพราะลมนั้นไม่มีความผูกใจหรือการกระทำไว้ในใจที่จะพัดมาอีก เพราะเหตุว่าลมนั้นไม่มีเจตนา ขอถวายพระพร ลมที่หายไปแล้วนั้นชื่อว่าขาดหายไปด้วยหรือ ไม่ขาดหายไปพระผู้เป็นเจ้า คือมนุษย์เหล่าใด ร้อนขึ้นมาแล้วมนุษย์เหล่านั้นก็ทำให้ลมเกิดขึ้นด้วยใบตาลหรือด้วยเครื่องพัดอย่างใดอย่างหนึ่ง ตามเรี่ยวแรงกำลังของตนแล้วก็ทำให้ความร้อนนั้นหายไปด้วยลมนั้น ขอถวายพระพรถ้าอย่างนั้นคำพูดที่พวกเดียถีว่าการบูชาพระพุทธเจ้าผู้ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ผู้ไม่รู้จักทรงยินดีเป็นของหมันไม่มีผลนั้นก็ผิด เพราะพระพุทธเจ้าได้พัดสัตว์โลกให้เย็นด้วยลมคือเมตตาพรหมวิหาร อันเกษมสารสุขุมเย็นใจแผ่ไปทั่วหมื่นโลกธาตุ เหมือนกับลมใหญ่พัดให้สัตว์โลกเย็นฉะนั้น ลมใหญ่พัดมาแล้วหายไปฉันใด พระพุทธเจ้าก็พัดสัตว์โลกในหมื่นโลกธาตุให้เย็นด้วยเมตตาอันสุขุมยิ่ง แล้วก็ดับขันธ์ไปฉะนั้น ลมที่หาย ไปแล้วกลับพัดขึ้นมาอีกก็ไม่รู้สึกยินดีฉันใด ความยินดีของพระพุทธเจ้าผู้ทรงเกื้อกูลโลก ก็สงบไปแล้วฉันนั้น พวกมนุษย์ที่ร้อนที่มีอุปมาฉันใด เทพดามนุษย์ทั้งหลายที่เล่าร้อนด้วยไฟกิเลสสามกอง ก็มีอุปนิสัยอุปมาฉันนั้น ใบตาลและเครื่องพัด ย่อมเป็นเหตุให้ลมเกิดขึ้นฉันใด พระธาตุรัตนะ พระญาณรัตนะของพระพุทธเจ้าก็เป็นเหตุให้สมบัติสามประการนั้น เมื่อพระพุทธเจ้ายังพระชนอยู่ก็ดี เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วก็ดี ผู้ใดสักการะบูชาด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ผู้นั้นก็ได้รับความรื่นเริงบันเทิงใจ พวกที่ปรารถนาสมบัติสามประการก็ได้สำเร็จตามปรารถนา พวกมนุษย์ที่ร้อนทำให้ลมเกิดขึ้นด้วยใบตาลหรือด้วยเครื่องพัดอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ทำความร้อนนั้นดับไปได้ฉันใด เทพเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายบูชาพระธาตุรัตนะพระญาณรัตนะของพระพุทธเจ้า ผู้ปรินิพพานแล้วผู้ไม่ทรงยินดีทำกุศลให้เกิดขึ้นก็ดับร้อนความเร่าร้อนสามประการด้วยกุศลนั้น ด้วยเหตุนี้แลมหาบพิตรจึงเป็นอันว่าการบูชาพระพุทธเจ้าผู้ปรินิพพานแล้วผู้ไม่รู้จักทรงยินดีไม่เป็นหมันยังมีผลอยู่ ข้าแต่พระนาคเสนพระผู้เป็นเจ้ากล่าวบรรยายมากเกินไปขอจงกล่าวเฉพาะใจความให้กระทัดรัดเถิด อุปมาเหมือนเสียงกลอง ขอถวายพระพร ขอมหาบพิตรจงทรงสดับเหตุที่ให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกเพื่อคมคีถ้อยคำของผู้อื่นเสีย คือบุรุษคนหนึ่งตีกลองทำให้เกิดเสียงขึ้นเสียงกลองที่บุรุษนั้นทำให้เกิดขึ้นก็จางหาย เสียงกลองที่หายไปแล้วนั้นก็ยินดีที่จะเกิดมาอีกหรือไม่ ไม่ยินดีเลยพระ ผู้เป็นเจ้าเพราะว่าเสียงกลองนั้นไม่มีความผูกใจหรือใส่ใจอันใด เมื่อดังขึ้นแล้วหายไปก็เป็นอันขาดเสียงแต่กลองนั้นยังเป็นกลองที่จะทำให้เกิดเสียงได้อยู่ เมื่อเหตุปัจจัยมีอยู่บุรุษก็ตีกลองให้เกิดเสียงได้อีก ข้อนี้ก็ฉันนั้นแลมหาบพิตรคือพระพุทธเจ้า ทรงตั้งพระธาตุรัตนะอันพระองค์ทรงอบรมด้วยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ไว้แล้วทรงตั้งพระธรรมวินัยให้แทนพระองค์ไว้แล้วจึงดับขันธปรินิพพานไปไม่ใช่ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานไปแล้ว การได้สมบัติจะขาดไปคือสัตว์ทั้งหลายที่ถูกความทุกข์ในโลกนี้บีบคั้นแล้ว ก็กระทำพระธาตุรัตนะพระธรรมรัตนะพระวินัยรัตนะให้เป็นปัจจัยสืบต่อไป แล้วก็ทำให้เกิดสมบัติได้ตามปรารถนาเหมือนกับกลองที่ทำให้เกิดเสียงได้ฉะนั้น ขอถวายพระพรถ้ากลองที่จะทำให้เกิดเสียงมีอยู่เมื่อมีผู้ตีกลองก็ทำให้เกิดเสียงได้อีกชั้นใด เมื่อพระธาตุรัตนะมีอยู่ผู้ปรารถนาสมบัติ กระทำพระธาตุรัตนะให้เป็นปัจจัยสืบต่อไปก็ย่อมได้สมบัติฉะนั้น โดยเหตุอันนี้จึงชี้เห็นว่าการบูชาพระพุทธเจ้าผู้ปรินิพพานแล้วผู้ไม่รู้จักทรงยินดียังมีอานิสงส์ยังมีผลอยู่ ข้อนี้สมกับที่สมเด็จพระศาสยมุนีได้ตรัสไว้ว่า ดูก่อนอานนท์ต่อไปภายภาคหน้าจะมีผู้กล่าวว่าศาสนาไม่มีศาสดาแล้วพระศาสดาของพวกเราก็ต้องไม่มีดังนี้ แต่ว่าอานนท์ไม่ควรเห็นอย่างนี้คือพระธรรมวินัยอันใดที่เรากล่าวไว้ดีแล้ว บัญญัติแล้วพระวินัยพระธรรมนั้นแหละเมื่อตถาคตล่วงไปแล้วจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายดังนี้ เพราะเหตุนี้แหละมหาบพิตรจึงว่าคำที่พวกเดรัจฉีว่าการบูชาพระพุทธเจ้าผู้ปรินิพพานแล้วผู้ไม่จักทรงยินดีเป็นของหมันไม่มีผลนั้นผิดไป อุปมาเหมือนแผ่นดินใหญ่ขอถวายพระพรขอจงทรงสดับเหตุอย่างอื่นให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีก เพื่อให้เข้าใจพระทัยว่าการบูชาพระพุทธเจ้าผู้ปรินิพพานแล้วนั้นยังมีอานิสงส์ยังมีผลอยู่ คือแผ่นดินอันใหญ่นี้ย่อมยินดีว่าพืชทั้งปวงงอกงามขึ้นในตัวเราหรือไม่ ไม่ยินดีเลยพระผู้เป็นเจ้า ขอถวายพระพรเมื่อแผ่นดินอันใหญ่ไม่ยินดีเหตุใดพืชทั้งปวงจึงงอกขึ้นงามขึ้นมีรากมั่นคงมีต้นมีแก่นกิ่งใบ มีดอกมีผลเล่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าถ้าแผ่นดินใหญ่ไม่ยินดีก็ดีก็เป็นที่ตั้งแห่งพืชเหล่านั้นพืชเหล่านั้นจึงงอกงามขึ้นได้ ขอถวายพระพรถ้าอย่างนั้นก็เป็นอันว่าได้กำจัดถ้อยคำของพวกเดรัจฉีให้หมดสิ้นไปแล้วด้วยอุปมาข้อนี้